สวัสดีครับ สวัสดีกันระหว่างทางแล้วกันนะครับ KSL RidingSkill ครับ บิดล่าท้าพิกัดทริปนี้นะ ผมเดินทางสู่เป้าหมายที่ก่อนหน้านี้นะ ผมหาข้อมูลเรื่องของอ่างเก็บน้ำเรื่องของเขื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีอยู่ เขื่อนหนึ่ง นะครับ ที่ ผมไปเจอเข้าแล้ว คือรู้สึกว่ามันมีความย้อนแย้ง มีความน่าสนใจตรงที่ว่า ชื่อเขื่อนที่ว่าเนี่ยกับสถานที่ที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่คนละที่กันนะครับเขื่อนที่ว่านั่นก็คือ เขื่อนลำปลายมาศไอ้ลำปลายมาศเนี่ยมันเป็นชื่อที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยนะเพราะว่าในย่านบ้านที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะมีการอพยพแรงงานใช่ไหมเขาก็จะมีแบบหน้าไร่ไปทางหน้านาไปที่นึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งจาก ที่เข้ามาจากลำปลายมาศซึ่งมันเป็นคำที่สมัยนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพราะจังเลย มันคืออะไรทำไมมันฟังดูแล้วมันดูวิดิสมาหลาดูแบบเป็นคำประดิษฐ์ที่แบบสวยงามอะติดหูตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยสนใจว่าอำเภอลำปลายมาศมันมีอะไรนะซึ่งผมหาข้อมูลไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเมื่อก่อนเป็นเมืองทางผ่านด้วยซ้ำไปนะครับจนตอนหลังมีคนไปตั้งรกรากจึงเกิดชุมชนนะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่า เอาจริงๆเขื่อนลำปลายมาศมันไม่ได้อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แต่มันอยู่ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาเฮ้ยผมว่ามันแปลกดีมันแปลกดีเป็นเขื่อนใหม่ที่เพิ่งจะเปิดใช้งานเมื่อสักปี 2530 กว่าๆนี่เองให้ผมอยากจะไปดูให้เห็นว่าเป็นยังไงนะเขื่อนลำปลายมาศที่มีชื่อแตกต่างจากสถานที่แล้วก็มันมีอะไรเป็นจุดเชื่อมนะครับถึงได้ชื่อเดียวกันทั้งที่อยู่คนละจังหวัดเลยไกลถึงคนละจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราเดินทางกับ Yamaha NMAX 155 YE CVT กันครับ เราเดินทางมา130กว่ากิโลเมตรนะครับ เราถึงจะมาเจอนี่ครับ ป้าย บอกว่าเขื่อนลำปลายมาศเนี่ยอยู่จากจุดนี้อีก13กิโลเมตรนะครับที่บ้านบ่อลิงนะกำลังจะออกจากหมู่บ้านนะครับเขื่อนลำปลายมาศอยู่จากนี่อีก13กิโลเมตรครับ ทางดีตลอดนะถึงจะเป็นหมู่บ้านลึกหน่อยแต่ว่าถนนเนี่ยเขาลาดยางตลอดนะ ไม่รู้ว่าจะถึงเขื่อนไหมเดี๋ยวไปดูกันครับลุยครับ142 กิโลเมตรครับเราก็เดินทางมาถึงเขื่อนลำปลายมาศแล้วนะ นี่คือจุดหมายที่ผมอยากจะมานะครับแล้วก็ตอนนี้คือเพิ่งขึ้นมาที่สันเขื่อนเขากั้นนะไม่ให้รถวิ่งเข้าไปข้างในนะครับถือว่าถึงจุดหมายปลายทางแล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่ว่าถนนเนี่ยมันพาเข้ามาแล้วก็ดูแล้ว เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรเท่าไหร่นะครับจะเห็นจากภูมิทัศน์รอบๆเนี่ยก็ยังแบบดิบๆอยู่นะคือดูแบบอยู่มีป่าไม้สังเกตดูว่าไม่มีร้านค้าในจุดนี้นะครับก็คง ไม่ได้ถูกใช้งานเท่าไหร่ แล้วก็ปริมาณน้ำของปีนี้นะครับ ปริมาณน้ำก็ไม่ได้เยอะมากนะ ไอ้ที่เขาบอกว่าสปินเวย์เนี่ยผมสงสัยว่าตรงนี้หรือเปล่าที่เขาชอบมาเล่นน้ำกัน เขาบอกว่าถ้าน้ำเยอะๆนะเขาจะมาเนี่ยจะมีคนมาเล่นน้ำตรงสปินเวย์เนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะใช่นะผมคิดว่านะเดี๋ยวขอดูก่อน นี่โอ้โห กว้างมากอ่ะดูนู่น เห็นไหมครับคือถ้าน้ำมันเยอะใช่ไหมน้ำมันน่าจะข้ามสปินเวย์ฝั่งนี้มานะครับแต่ว่าปีนี้ น้ำน้อย ก็เลยไม่เห็นเท่าไหร่แต่ที่แน่นู้นฝนตกอยู่ริมนู้นด้านนู้นฝนตกอยู่
จากจุดจอดรถตรงสปินเวย์เมื่อกี้นะครับผมเจอชาวบ้านเขาเดินออกมาจากเหมือนนอกชายป่าผมก็เลยถามเขาว่าทางเนี้ยมันไปไหนมันเข้าไปตรงไหนได้ชาวบ้านเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางไปพลับพลาครับผมก็เลยขับเข้าไปเจอเลยครับพลับพลานั่นเอง
และนี่นะครับ เราพามาถึงอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของเขื่อนลำปลายมาศนั่นก็คือ เป็นพลับพลานะพลับพลาที่ ประทับซึ่งครั้งหนึ่งนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับได้ทรงเสด็จพร้อมกับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่ปัจจุบันก็คือสมเด็จพระพันปีหลวง มาทรงงานที่พระพลานี้ในปี 2544 นะครับซึ่งสภาพของพระพลาตรงเนี้ย ยังดูดีอยู่มากนะ ดูพื้นดูหลังคาดูอะไรเนี่ยก็คือแบบเป็นศาลาทรงอย่างง่ายๆอ่ะแต่ว่า สภาพยังดีนะกี่ปีมาแล้วอ่ะ 2544 ใช่ไหม54 64 ปีนี้ 68 24 ปีผ่านไปนะครับนี่ก็จะมีรูปภาพ นะขณะที่ ทรงพระราชกรณียกิจที่นี่ด้วยนะครับ ของทั้งสองพระองค์เลย นะก็เป็น ถือว่าเป็นอีก หนึ่งสถานที่สำคัญที่มี ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลประสบนิกรของ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ในจุดนี้ผมรู้สึกว่ายังมีการดูแล อยู่ประมาณหนึ่งนะครับมีการตัดหญ้าในลาน ตรงนี้แล้วก็มีเป็นเหมือนกับเป็นสเต็ป ของจุดชมวิวด้วยนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนี้กว้างนะครับ กว้างขวางร่มรื่นอีกจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่สูงกว่าสันเขื่อนนะครับจากตรงเนี้ย จากพระพลาเนี่ยเราก็จะเห็น วิวแบบ กว้างๆเลย นะครับอาจจะมีต้นไม้กีดขวางอยู่นิดหน่อยแต่ว่า ถือว่าเป็นจุดที่มองวิวได้สูงนะครับ ก็ระดับน้ำ ไม่ได้สูงมากนักเสียดายขึ้นโดรนไม่ได้นะครับนี่มีบันไดมีบันไดปูนอยู่ด้วย แสดงว่าพื้นที่บริเวณนี้ก็เคยถูกใช้งานมาตั้งแต่ตอนนู้นนะครับและนี่มาดูนี่ครับเป็นต้นไม้ทรงปลูกของ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในตอนนั้นซึ่งก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในตอนนี้นั่นเองนะครับ 24 พฤศจิกายน 2544 นะครับ และแน่นอนในเมื่อมากัน2พระองค์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินผ่านยามาฮ่าฟินไป1คัน <laughs> รถใครไม่รู้มาจอดทิ้งไว้นี่นะครับนี่ต้นสาทรเหมือนกันปลูกไว้คู่เลยนะครับ เป็นของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถในสมัยนั้นนะครับก็ทรงปลูกไว้คู่กันเลยนะเป็น2ต้นที่ ตระหง่านเติบโตอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่ผมคิดว่า ถ้ามาที่เขื่อนนี้เนี่ยก็น่าจะมาเที่ยวชมณจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ดูประวัติมาแล้วแหละก็คือตรงเนี้ย ยังไงก็จะต้องมา เยี่ยมมาเยือนมาดูให้ได้เพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนี้เขื่อนลำปลายมาศนะครับ ทำไมเขาถึงได้ชื่อเขื่อนนี้ในจุดที่มันไกลกัน100 กว่ากิโลนะไม่ได้ใกล้ๆนะจากอำเภอลำปลายมาศมาจนถึงเขื่อนลำปลายมาศเนี่ย Yamaha NMAX Techmax ครับโอ้วันนี้เนียบมากขี่มาความเร็วก็ smooth อยู่ที่100นิดๆนะครับ ที่เด่นๆเลยคือทางอ่ะมันไม่ใช่ไฮเวย์ตลอดนะมันก็จะมีทางเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างซึ่งช่วงล่างชุดนี้เก็บได้เนียบเลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าความเร็วที่เขายืนพื้นที่อยู่ที่100บวกลบเนี่ยมันเป็นความเร็วที่เครื่องมันไม่เค้นมาก รู้สึกว่าเสียงรอบเครื่องสบายๆนะแล้วก็ขึ้นไวนะครับอันนี้ผมก็มาอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของสันเขื่อนแล้วเมื่อกี้ไปเข้าด้านหลังอันนี้มาด้านหน้าแถวนี้ต้นไม้เขาร่มรื่นเขียวขจีแบบต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับแล้วก็เขาจัดเป็นโซนที่มันเป็นสวนหลายจุดเลยนะครับ ร่มรื่นสงบนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีแผนที่ ให้ดูนะครับว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เขื่อนเนี่ยดูแล้วแนวของลำน้ำเนี่ยเขาจะเป็นแนวโค้งนะครับมันจะแตกต่างจากเขื่อนทั่วไปที่แบบเขื่อนเนี่ยส่วนมากน้ำมันจะเป็นเวิ้งอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่เนี่ยลำปลายมาศ น้ำก็จะเป็นเวิ้งอ้อมอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ คือจุดที่เราอยู่นะครับนี่ทางออกไปอีกทางหนึ่ง ก็เท่าที่เห็นนะตรงนี้ก็จะมีลาน คิดว่าเป็นลานเฮลิคอปเตอร์ นะด้านหลังนี่ด้านหลัง VR Yamaha VR อย่างเก๋านะครับก็เขตเชื่อมต่อกับแนวป่าเพราะว่าผมขี่มาเนี่ยด้านขวามือเนี่ยเราจะเห็นเทือกเขานะครับที่เป็นน่าจะเป็นอุทยานทับลานนะครับตลอดแนวเส้นถนนเลย นะครับก็เพลินตาดียิ่งมาฤดูฝนแบบนี้ด้วยนะ มันเขียวชอุ่มชื่นตาชุ่มใจ ตอนนี้ผมออกมาจาก เขื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ อันนี้คือ ผมออกมาจาก ข้างในเขื่อน นะครับพอออกมาปุ๊บมันเป็นสามแยกนะครับ เป็นสามแยกแล้วก็เนี่ยเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวามานิดนึงก็จะเป็นตรงนี้ เรียกว่าหาดชมตะวันนะเป็นจุดท่องเที่ยวซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ เป็นเขตอุทยานนะ นั้นจะต้องแบบว่า no แอลกอฮอล์นะครับ สามารถกางเต็นท์ได้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามันข้างในเป็นยังไง แต่ว่าด้านในจะเห็นว่ามีป้ายแบบอุทยานเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเราก็จะต้องจ่ายค่าบำรุงสถานที่นะครับ เหมือนพื้นที่อุทยานทุกที่แค่ 20 บาท เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ไม่อยากเสียเที่ยว เฮ้ยทุกคน ผมไป survey ข้างในมาแล้ว เมื่อกี้ขี่เข้าไปดูข้างในมานะ โอ้โห คือรู้สึกว่า ถ้าไม่เข้ามานะ ผมพลาดแรงมากอะ่ะ เพราะว่าข้างในนะ มันเป็นเดี๋ยวจะพาไปดู รู้สึกตัดสินใจถูกที่เอานะ ไหนๆก็มาแล้ว เราไม่ได้มาทุกวันนะครับ แนวคิดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมคงจอดรถไว้ที่นี่ นะ ตรงหน้าป้ายนี่แหละ เพราะว่าดูแล้วไม่ได้พลุกพล่านอะไร ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วข้างในเนี่ยมันเห็นอีกมุมอีกวิวหนึ่งที่เป็นทัศนียภาพที่สวยมาก เขาตั้งชื่อว่าหาดชมตะวัน เดี๋ยวไปดูกันนะ ไปนี่เลย เห็นไหมหาดชมตะวัน ทางเข้านู่นด้านนู้น1 2แล้วก็นี่ศาลาที่3นะครับ ผมถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันเป็นยังไงบ้างครับข้างใน เจ้าหน้าที่เขาก็คงชินนะเขาก็บอกว่าอ๋อมันก็เป็น <laughs> ลานหญ้าริมน้ำธรรมดานี่แหละครับ นะครับแต่ผมพอได้เข้ามาแล้วโอ้โหดูครับดูทุกคน มันเป็นเวิ้งริมหญ้าที่แบบว่ากว้างขวางอ่ะแล้วมีเก้าอี้นั่งตลอดแนวดูดิ เขาไปเหมาเก้าอี้ที่ไหนมาเนี่ย <laughs> กว้างมาก landscape กว้างมากเป็นลานริมน้ำที่ทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขื่อน ลำปลายมาศน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยชายน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเน้นต้นพืชนะ เนี่ยมันจะเห็นภูเขาฝั่งโน้นนะก็คือ ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทับลานครับเขาฝั่งตรงข้ามเนี่ย สันเขื่อนอยู่ทางโน้นนะทางที่เห็นโน้นนะครับคลึ้มใช่ แล้วก็ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลาน หาดชมตะวันนะครับเห็นไหมเก้าอี้เขาเรียงไว้เป็นตับเลยเป็น10เลยแล้วก็มีหลักกิโลด้วยนะ <laughs> มีหลักกิโลไว้ให้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับ เนี่ยเดินเล่นได้แบบตลอดความยาวชิวๆเลย แจ๋วมากอ่ะผมว่าแบบรู้สึกว่ารู้สึกคิดไม่ผิดอ่ะที่เอ้ยยังไม่กลับดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว มาเดินเล่นหน่อยนะครับก็จะมีพื้นนี่ก็จะมีหินอยู่นะ ดินบ้างหินบ้างนะครับแต่เป็นเวิ้งที่กว้างมาก นะครับจุดบริการการท่องเที่ยวของเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ด้วย ผมเห็นมีเขาทำเก๋ดี นี่เขาเอาไม้มาทำเป็น คล้ายๆกวาง คล้ายๆกวางนั่งนอนหมอบอยู่ นะครับและด้านหลังนะครับก็จะเป็น หินที่มีสัญลักษณ์ ของอุทยานแห่งชาติทับลานได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานนี่ นะครับเป็นแหล่งนิเวศที่สมบูรณ์ อีกแห่งหนึ่งของโลกนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเป็นรูปปั้นตั้งแต่ทางเข้าแหละเป็นกิมมิคตั้งแต่ทางเข้าก็คือ เนี่ยนกเงือก นะผมไม่รู้นะว่าคือเขตทับลานกับเขาใหญ่มันต่อกันไงมันก็มีโอกาสนะครับที่สัตว์พวกนี้เขาจะหากินกัน ในเขต นี้นะครับ นี่หาดชมตะวันนะมีชื่อผู้ปั้นด้วยปั้นโดย Stone Man Group ลมพัดเย็นสบายมาก เขาบอกว่ามากางเต็นท์ได้นะที่นี่ นะ เดินลัดเลาะชายน้ำ ตามแนวทุ่งหญ้ามาจนสุด เรื่องของสายมูแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็น เจ้าแม่จันดารานะเห็นป้ายเขียนไว้อย่างนี้นะเจ้าแม่จันดาราก็คือจะเป็น ตรงนี้เป็นท่อนไม้ใหญ่มากนะครับเป็นท่อนไม้ใหญ่มากที่ คาดว่าคงจะเจอที่นี่แหละแล้วเอามานำมาไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้สักการะนะครับเป็นหูเป็นท่อนไม้ผมไม่รู้ว่าไม้อะไรนะเนี่ย นะครับเนี่ยใหญ่มาก นะครับท่อนใหญ่มากก็จะมี อีกจุดหนึ่งที่ ผมคิดว่าเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะ แต่ว่าตอนนี้คือมันค่ำแล้ว <laughs> ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วไม่มีใครอยู่แล้วนะครับก็คือ ผมเห็นมันเป็น ท่าเรือ ทางเดินลงก็จะอย่างนี้เลยนี่กลางวี่กลางวันก็น่าจะมี ผู้ประกอบการมาคอยบริการนักท่องเที่ยวนะเห็นมีเรืออยู่หลายลำเลยเกือบ10 ลำนะครับก็ให้รู้ไว้ว่าณจุดนี้ตรงนี้นะครับก็จะมี เรื่องของบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างชิลโอ้โหนี่ลมเข้ามาเต็มๆลองนึกว่าถ้ามากางเต็นท์ตรงนี้นะ รับลมมันจะฟินแค่ไหน โอ้โห ไปเดินดูมาเมื่อกี้แบบได้มาเห็นอะไรแบบนี้มันชาร์จพลังให้เราได้เยอะนะครับสำหรับการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการ มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่สะดวกง่ายดายประหยัดนะครับก็ เราก็อุดหนุนเรื่องของการท่องเที่ยวประเทศไทยกันไปเรื่อยๆดีกว่าในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีสถานที่อะไรที่เรายัง เข้าไม่ถึงอีกเยอะมากนะครับทำให้เราได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นเห็นประเทศไทยในมุมที่สวยงามมากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับมีรถดีๆให้เราเลือกใช้ขับขี่มาเที่ยวแบบนี้นะครับทั้งสะดวกทั้งประหยัดนะครับสะดวกตรงไหนสะดวกตรงที่ช่องเก็บของเห็นไหมผมไม่มีกระเป๋ามีกระเป๋าคาดเอวใบเดียวที่เหลืออุปกรณ์นะผมใส่ไว้ใต้เบาะหมดเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยเติมน้ำมันมาถังหนึ่งวิ่งเข้าไป150โลแล้วยังเหลืออีกประมาณ1/3อะเทคโนโลยีที่ทันสมัยระบบความปลอดภัยนะครับกับพื้นผิวทางที่มัน บางทีมันต้องลุยดินมาบ้างเหมือนกันนะครับ traction control ก็มีป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง disc brake เวลาเราต้องเบรกในทางที่มันไม่มั่นคงก็มี ABS ช่วยประคองไม่ให้ล้มด้วยแทบไม่มีอะไรที่รถคันนี้ Yamaha NMAX YE CVT ไม่มีให้คุณแล้วล่ะนะครับน่าใช้มากๆนะครับเป็นรถที่ CC ไม่เยอะขนาดไม่ใหญ่แต่ไปได้ทุกที่และสะดวกมากๆด้วยถึงเวลาต้องเดินทางกลับกันแล้วลาไปกันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็แชร์ไปเพื่อนๆเพื่อจะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวท่องเที่ยวกันในสถานที่แบบนี้คนที่รักความสงบชอบความเงียบสงบไม่ชอบความวุ่นวายผมว่าที่เขื่อนลำปลายมาศน่าจะตอบโจทย์นะครับ โอเควันนี้เดินทางกลับมาแล้ว บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ